แบรด พิตต์ในพายุความขัดแย้งที่ไม่รู้จบ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวบันเทิงเจาะลึก ที่วันนี้เราจะพาไปเกาะติดชีวิตของซูเปอร์สตาร์หนุ่มใหญ่ แบรด พิตต์ ชายผู้ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความรักอันยิ่งใหญ่ในฮอลลีวูด แต่ณวันนี้เขากำลังจมดิ่งอยู่ในวังวนของข้อพิพาทและบาดแผลทางใจที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ เริ่มต้นขึ้นจากปลายทางของความรักที่เคยหวานชื่นกับอดีตภรรยาคนดัง แองเจลินา โจลี แต่แม้การหย่าร้างจะสิ้นสุดลงไปแล้วเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม หลังการต่อสู้อันยาวนานถึง แปด ปี ทว่าบาดแผลนั้นกลับยังไม่จางหายไป และประเด็นที่ยังคงคุรุนราวกับลาวาเดือดก็คือ โรงไวน์ Château Miraval คุณผู้ชมคะ โรงไวน์แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ธุรกิจ แต่เป็นอาณาจักรแห่งความฝันที่ทั้งคู่เคยสร้างขึ้นด้วยกัน มันเป็นสัญลักษณ์ของความรักและอนาคตที่เคยวาดฝันไว้ แต่แล้วมันกลับกลายเป็นสมรภูมิรบที่ดุเดือดที่สุด ล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา แบรด พิตต์ได้ยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้มีการสอบปากคำผู้บริหารของ Stony Group บริษัทที่แองเจลินา โจลีขายหุ้นของเธอให้ไป แบรด พิตต์ยืนกรานว่าการกระทำของอดีตภรรยานั้นเกิดขึ้นโดยไม่ได้รับความยินยอมจากเขา ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงที่เคยมีร่วมกัน ขณะเดียวกัน แองเจลินา โจลีก็ได้ฟ้องกลับในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยข้อกล่าวหาอันน่าตกใจว่า แบรด พิตต์ทำสงครามแก้แค้นเธอมาโดยตลอดนับตั้งแต่การแยกทางในปี สองพันสิบหก เธอยังอ้างอีกว่า แบรด พิตต์ปฏิเสธที่จะซื้อหุ้นของเธอคืน หากเธอไม่ยอมเซ็นสัญญาไม่เปิดเผยข้อมูล หรือ เอ็น ดี เอ ที่จะบีบบังคับให้เธอต้องเงียบเรื่องราวความรุนแรงที่เธออ้างว่าเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก แต่แน่นอนค่ะว่าในเวลานั้นไม่มีข้อหาทางการอาญาใดๆเกิดขึ้น และเรื่องราวทั้งหมดก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอการคลี่คลาย ดูเหมือนว่า Château Miraval จะเป็นมากกว่าโรงไวน์แต่มันคือปมที่ผูกมัดทั้งคู่ไว้ด้วยกันในวังวนของความขมขื่นที่ไม่สามารถตัดขาดได้ นอกจากศึกรักที่ยังไม่สงบแล้ว ชีวิตส่วนตัวของแบรด พิตต์ก็ยังเผชิญกับมรสุมอีกระลอก นั่นคือความสัมพันธ์กับลูกๆที่ดูเหมือนจะยิ่งห่างเหิน และแตกร้าวมากขึ้นเรื่อยๆ มีรายงานที่สะเทือนใจว่าความสัมพันธ์ของพิตต์กับลูกชายคนโตอย่างแมดด็อกซ์และแพ็กซ์ได้เสียหายอย่างถาวร พวกเขาไม่ได้ติดต่อกันเลยในตอนนี้ ราวกับว่ากำแพงที่มองไม่เห็นได้ก่อตัวขึ้นกั้นกลางระหว่างพ่อลูก แต่ถึงกระนั้นแบรด พิตต์ก็ยังคงมีความหวัง เขายังคงพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์กับลูกคนอื่นๆ และหวังว่าสักวันหนึ่ง รอยร้าวเหล่านี้จะได้รับการเยียวยา แต่บาดแผลทางใจในครอบครัวนี้จะใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ กว่าจะสมานได้ คงไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ในตอนนี้ แม้ชีวิตส่วนตัวจะเต็มไปด้วยพายุ แต่ในเส้นทางอาชีพ แบรด พิตต์ยังคงฉายแสงเจิดจรัส เขายังคงเป็นหนึ่งในนักแสดงและผู้สร้างภาพยนตร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในฮอลลีวูด คุณผู้ชมจะได้เห็นผลงานล่าสุดของเขาในภาพยนตร์เรื่อง F1 ที่มีกำหนดเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งได้รับคำวิจารณ์ในแง่ดี และคาดว่าจะทำรายได้ถล่มทลายใน Box Office นอกจากนี้เขายังเป็นโปรดิวเซอร์ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภาพยนตร์ที่หลายคนรอคอยอย่าง Beetlejuice สอง ที่จะเข้าฉายในวันที่ หก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ และเร็วๆนี้เราจะได้เห็นเขากลับมารับบทบาทนำในภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ A ยี่สิบสี่ ที่ดัดแปลงจากนวนิยายเรื่อง The Riders โดยมีกำหนดเริ่มถ่ายทำต้นปี สองพันยี่สิบหก ในสถานที่สวยงามทั่วยุโรป และที่น่าตื่นเต้นไม่แพ้กันก็คือ ข่าวลือที่ว่าภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง Wolf และ Ocean's Fourteen กำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนา ซึ่งหมายถึงว่าเราจะได้เห็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของคู่หูสุดคลาสสิก แบรด พิตต์และจอร์จ คลูนีย์ และก่อนจะจบคืนนี้ ขอเตือนภัยคุณผู้ชมถึงเรื่องราวอันน่าเศร้าที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวชาวฝรั่งเศสรายหนึ่ง ที่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่อ้างตัวว่าเป็นแบรด พิตต์ คุณผู้ชมคะ หญิงสาววัย ห้าสิบสาม ปีรายนี้ถูกหลอกให้โอนเงินเกือบ สามสิบ ล้านบาท โดยมิจฉาชีพรายนั้นอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาล เรื่องนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญว่า แม้แต่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ก็ยังถูกนำชื่อไปแอบอ้างเพื่อก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ได้ และเราทุกคนต้องระมัดระวังให้มากขึ้นในการใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์ แบรด พิตต์อาจเป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในอาชีพการงาน แต่ในชีวิตส่วนตัวเขาคือมนุษย์คนหนึ่ง ที่กำลังเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด และความท้าทายมากมาย ทั้งในเรื่องของความรักที่พังทลาย ความสัมพันธ์ในครอบครัวที่แตกร้าว และการต่อสู้ทางกฎหมายที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด ชีวิตของเขาก็ไม่ต่างอะไรจากภาพยนตร์ดราม่าเรื่องยาวที่กำลังดำเนินต่อไป และเราคงต้องติดตามกันต่อไปว่า บทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้จะลงเอยเช่นไร